ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า แม้จะมีข้อมูลมากมายอยู่ในมือ แต่กลับยังตัดสินใจผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คลิปนี้จะเป็นจุดเปลี่ยน ถ้าคุณอยากฝึกให้ตัวเองคิดอย่างมีเหตุผล แยกแยะสิ่งที่เชื่อออกจากสิ่งที่จริง ฝึกตั้งคำถามให้ลึกจนค้นเจอคำตอบที่แท้ คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จัก หก ขั้นตอนการคิดแบบโสเครตีส ที่ไม่ได้สอนแค่ให้ฉลาดขึ้น แต่ทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น พร้อมเปลี่ยนวิธีมองโลก เปลี่ยนวิธีพูดคุยกับคนอื่น และเปลี่ยนวิธีแก้ปัญหาชีวิตไปตลอดกาล กระบวนการคิดอย่างมีเหตุผลแบบโสเครตีส ไม่ใช่แค่เรื่องของการตั้งคำถามเก่ง แต่คือการเดินทางลึกเข้าไปในโครงสร้างของความคิดมนุษย์ โดยเริ่มจากสิ่งที่ดูเหมือนไม่สำคัญที่สุด นั่นคือการเปิดใจฟังคนอื่นอย่างมีส่วนร่วม หากเปรียบเป็นการเดินทาง นี่คือก้าวแรกที่เรายื่นมือไปหาคนที่อ้างว่ารู้ หรือเชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่ง การมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่พยักหน้าไปตามๆกัน แต่คือการฟังอย่างสนใจ ถามกลับด้วยความสงสัย แล้วรับฟังโดยไม่รีบตัดสิน เป้าหมายในขั้นนี้ไม่ใช่การหักล้างหรือเอาชนะ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ความรู้ถูกหยิบมาทบทวน เมื่อมีการเปิดบทสนทนาแล้ว สิ่งสำคัญที่ต้องทำในลำดับต่อไป คือการยอมรับอย่างถ่อมตนว่าเราไม่รู้และเราอยากรู้ ความไม่รู้คือเมล็ดพันธุ์ของเหตุผล มันเป็นจุดตั้งต้นของความใคร่รู้ เป็นการยอมรับช่องว่างในความเข้าใจของเราอย่างบริสุทธิ์ใจ หลายคนติดอยู่ตรงนี้ เพราะกลัวเสียหน้า กลัวถูกมองว่าโง่ แต่โสเครตีสกลับเชื่อว่า คนฉลาดคือต้องกล้ารู้ว่าไม่รู้ก่อน เพราะถ้าคุณมั่นใจในสิ่งที่ไม่แน่ใจ คุณจะปิดประตูทุกการเติบโตไว้เองทันที หลังจากยอมรับความไม่รู้แล้ว เราจะเดินไปยังขั้นตอนที่เริ่มเปลี่ยนความสงสัยให้มีทิศทาง นั่นคือการขอคำจำกัดความอย่างชัดเจน ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครเรื่องอะไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย จนกว่าจะรู้ว่าแต่ละคนกำลังพูดถึงสิ่งเดียวกันหรือไม่ เช่น ถ้าใครพูดว่าความยุติธรรมคือหัวใจของสังคม คำถามที่ควรถามคือ แล้วความยุติธรรมสำหรับคุณคืออะไร เพราะคำคำเดียวกันอาจมีภาพต่างกันในหัวคนละคน การจำกัดความจึงเป็นเหมือนการวางแผนที่ก่อนเดินทาง เพื่อไม่ให้เราหลงไปในบทสนทนาที่ไม่มีแก่น เมื่อได้คำจำกัดความแล้ว เส้นทางของเหตุผลจะเดินเข้าสู่ขั้นตอนที่ลึกขึ้น คือการตรวจสอบคำนั้นให้รอบด้าน ผ่านการตั้งคำถามทีละชั้นๆ เปรียบเสมือนการขุดดิน เพื่อหาว่ารากของต้นไม้ที่ปลูกไว้มันแข็งแรงหรือไม่ เช่น ถ้ามีคนบอกว่า ความกล้าคือการไม่กลัว คุณอาจถามกลับว่า ถ้างั้นคนที่ประมาทโดยไม่กลัวอะไรเลย ถือว่ากล้าหรือไม่ การตรวจสอบเช่นนี้ไม่ใช่การจับผิด แต่คือการช่วยกันทำให้ความคิดคมนิ่งขึ้น เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราไม่ถูกหลอกด้วยคำพูดที่ดูดีแต่กลวงเปล่า ถ้าให้พูดถึงอุปสรรคของขั้นตอนนี้ หลายคนมักจะเริ่มป้องกันตัวทันที เมื่อโดนถามลึกเข้าไป เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกท้าทาย หรือกำลังถูกจับผิด แต่ในความเป็นจริง จุดนี้แหละคือช่วงเวลาสำคัญที่สุดของกระบวนการคิดทั้งชุด เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ คือการที่เราจะใช้ตัวอย่าง ใช้การเปรียบเทียบ ใช้ความขัดแย้งเล็กๆ ที่ชวนคิด เพื่อเปิดอีกฝั่งของมุมมองที่แต่ก่อนอาจไม่เคยเห็นเลย มันเหมือนกับเรายกกระจกให้เขาส่องดูตัวเอง แต่เป็นมุมใหม่ มุมที่เขาไม่เคยลองมองมาก่อน เช่น ถ้ามีใครบอกว่า คนดีคือต้องไม่โกหก เราอาจจะถามกลับว่า แล้วหมอที่โกหกคนไข้เพื่อไม่ให้เสียขวัญ ถือว่าไม่ดีหรือเปล่า คำถามแบบนี้แหละที่ค่อยๆทำให้เขาเริ่มชะงัก เริ่มทบทวน แล้วเริ่มคลี่คลายความคิดของตัวเองใหม่ แล้วพอความคิดโดนตั้งคำถามซ้ำๆ ตรวจสอบซ้ำๆ และกระทบกับตัวอย่างหลายด้านเข้าไปมากพอ มันจะเริ่มเกิดสภาวะหนึ่งที่โสเครตีสเรียกว่าเป็นชัยชนะของเหตุผล นั่นคือความสับสน ความลังเล ความไม่แน่ใจในสิ่งที่เคยมั่นใจสุดหัว แล้วแทนที่เราจะกลัวความรู้สึกนั้น โสเครตีสกลับมองว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะความรู้สึกนี้คือจุดเริ่มต้นของการเติบโต มันเหมือนดินร่วนที่เพิ่งไถใหม่ๆ พร้อมให้ปลูกอะไรบางอย่างลงไป แล้วมันก็จะค่อยๆ งอกขึ้นมา เป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ถ้าเรามองเส้นทางทั้งหมดนี้แบบเรียงลำดับ มันจะเริ่มจากการมีส่วนร่วมแบบเปิดใจ แล้วตามมาด้วยการยอมรับว่าเราไม่รู้ จากนั้นก็ชวนกันหาคำจำกัดความ เพื่อให้รู้ว่าเรากำลังพูดถึงอะไร จริงๆ แล้วก็ค่อยๆ ตรวจสอบตรรกะ ตั้งคำถามลึกขึ้นทีละนิด ต่อด้วยการยกตัวอย่าง ใช้ข้อขัดแย้ง และจบลงที่ความสงสัยที่พาให้เราคิดใหม่ได้หมด ซึ่งในทุกขั้นตอนนั้น แน่นอนว่ามีอุปสรรคเสมอ แต่ก็มีทางผ่านเสมอ ถ้าเรายังฟังอยู่ ยังเปิดใจอยู่ และยังยอมให้เหตุผลพาเราเดินไปไกลกว่าเดิม กระบวนการนี้มันไม่ต่างจากการเพาะเมล็ดในใจตัวเองเลยจริง ๆ เราเริ่มจากการฟังที่ลึก รดน้ำด้วยคำถาม ดูแลด้วยการเปรียบเทียบ และคอยถอนวัชพืชด้วยการยอมรับว่าเรายังมีช่องโหว่อยู่ เริ่มจากใจแล้วค่อยๆ เชื่อมไปสู่ความคิด จากความคิดก็กลั่นออกมาเป็นคำถาม คำถามก็นำไปสู่การตัดสินใจ และสุดท้ายกลายเป็นการลงมือฝึกคิดซ้ำๆ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดในวันเดียว มันใช้เวลา แต่ผลของมันจะอยู่กับเราตลอดชีวิต และกระบวนการนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการเตรียมตัวสอบเลยนะ เราเริ่มจากไม่รู้ ต่อด้วยการตั้งคำถาม แล้วก็อ่าน ทำโจทย์ อาจสอบตก แล้วก็กลับมาทบทวน จนในที่สุดเราก็เข้าใจจริง ๆ การคิดอย่างมีเหตุผลก็เหมือนกัน มันต้องอาศัยการฝึกซ้ำๆทุกวัน เป็นเหมือนกล้ามเนื้อทางปัญญาที่เราต้องออกกำลังกายมันเรื่อยๆ ถึงจะเห็นผล และสุดท้ายความสำเร็จของการคิดอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่การเถียงชนะใคร ไม่ใช่การพูดให้คนยอมรับ แต่คือการที่เราเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่กล้าถามในสิ่งที่ควรถาม มองเห็นขอบเขตของสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้ และพร้อมจะเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ได้เริ่มจากจุดใหญ่โต แต่มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน ถ้าคุณเริ่มถามได้ดี ฟังได้ลึก และกล้าสงสัยอย่างมีเหตุผล คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ใช่แค่ฉลาด แต่คิดเป็น และไม่มีใครเอาสิ่งนั้นไปจากคุณได้เลย
ต่อไปนี้คือกระบวนการคิด หก ขั้นตอนแบบโสเครตีส ที่ไม่ได้ใช้เพื่อเอาชนะการถกเถียง แต่ใช้เพื่อค้นหาความจริงอย่างลึกซึ้งผ่านบทสนทนา เริ่มตั้งแต่การเปิดใจเข้าไปมีส่วนร่วมกับคนที่อ้างว่ามีความรู้ การยอมรับความไม่รู้ของตัวเอง การตั้งคำถามถึงคำจำกัดความ การตรวจสอบตรรกะอย่างละเอียด การยกตัวอย่างเปรียบเทียบเพื่อหาช่องโหว่ของความคิด และสุดท้ายคือการเข้าสู่ภาวะของความสับสนสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มของการเปลี่ยนมุมมองอย่างแท้จริง
อย่างแรกคือ engagement หรือการมีส่วนร่วม ลองนึกถึงพนักงานคนหนึ่งในแผนกบัญชีของบริษัทขนาดกลาง เขาชื่อว่าสมชาย ไม่ใช่หัวหน้าทีม ไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยดัง แต่เขาเป็นคนที่ชอบตั้งคำถาม และชวนคุยกับคนที่ดูเหมือนจะรู้มากกว่าเสมอ วันหนึ่ง บริษัทกำลังมีแผนจะเปลี่ยนระบบจัดการงบประมาณ โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่ทีม ไอ ที เลือกมา สมชายไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ แต่เขาเลือกที่จะเข้าไปคุยกับหัวหน้า ไอ ที ถามว่าเหตุผลของการเลือกคืออะไร มันดีกว่าโปรแกรมเดิมยังไง เขาไม่ได้เข้าไปเพื่อต่อว่า แต่อยากเข้าใจ จากการพูดคุยนี้เองทำให้หัวหน้าไอทีเห็นจุดบางจุดที่ยังไม่เคยมีใครกล้าทัก สมชายไม่ได้เสนอคำตอบ แต่เสนอคำถามดีๆ ที่ทำให้ทีมไอทีกลับไปคิดใหม่ ผลคือบริษัทเปลี่ยนแผนการใช้งานบางส่วนให้เหมาะกับแผนกบัญชีมากขึ้น สิ่งที่สมชายทำคือการมีส่วนร่วมที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การนั่งฟังแล้วพยักหน้า แต่คือการกล้าเปิดบทสนทนากับคนที่ดูเหมือนรู้มากกว่า โดยไม่ใช้ท่าทีท้าทาย แต่ใช้ความสนใจและความใคร่รู้เป็นสะพาน มันคล้ายๆกับเหตุการณ์ในโลกออนไลน์ ที่เคยมีไวรัลหนึ่งในทวิตเตอร์นักศึกษาคนหนึ่งกล้าทวีตถามอาจารย์ด้านประวัติศาสตร์ว่า มีหลักฐานจริงไหม ว่าบางเหตุการณ์เกิดขึ้นตามที่เล่าในหนังสือ ผลคือ อาจารย์คนนั้นไม่โกรธ กลับตอบกลับพร้อมให้แหล่งข้อมูล และแนะนำหนังสือให้อ่านต่อ กรณีเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการมีส่วนร่วมไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งหรืออำนาจ แต่คือการเริ่มบทสนทนาอย่างฉลาด ถ้าเรามีท่าทีที่เปิดกว้าง ถามด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ เราจะเข้าถึงความรู้ที่คนอื่นก็พร้อมจะแบ่งปัน แต่ไม่เคยมีใครถาม ในองค์กรระดับโลกอย่าง Google เคยมีพนักงานใหม่ที่เสนอให้เปลี่ยนรูปแบบการประชุมบางอย่าง เพราะเขารู้สึกว่ามันทำให้เกิดความอึดอัดในการแลกเปลี่ยนความเห็น แน่นอนว่าคนใหม่มักไม่มีสิทธิเสนอง่ายๆ แต่เพราะเขาชวนพูดคุยกับทีมเล็กๆก่อน ด้วยความตั้งใจไม่ใช่การตำหนิทำให้สุดท้ายทีมบริหารรับฟัง และนำข้อเสนอไปปรับใช้กับหลายทีมทั่วบริษัท ถ้าเรากลัวว่าการพูดกับคนรู้มากกว่า เราก็จะไม่เริ่มบทสนทนาใดเลย แต่ถ้าเรารู้ว่าการมีส่วนร่วมที่แท้จริง คือการช่วยกันทำให้ความรู้ใสกระจ่างขึ้น ทุกคนจะได้ประโยชน์ ไม่ใช่แค่เราคนเดียว อย่างที่สองคือ ignorance หรือความไม่รู้ เราทุกคนโตมากับความคาดหวังว่า ต้องเป็นคนที่รู้ ต้องตอบได้ ต้องเข้าใจเร็ว ใครที่ไม่รู้มักถูกตีตราว่าไม่เก่ง ทั้งที่จริงแล้ว จุดเริ่มต้นของคนฉลาดที่สุดในโลกหลายคน คือการกล้ายอมรับความไม่รู้ เหมือนกับกรณีของป้าสุ คนขายข้าวแกงแถวออฟฟิศที่วันหนึ่งถูกลูกค้าชาวต่างชาติถามว่า ขนมจีนน้ำยามีที่มาอย่างไรป้าสุยิ้ม และตอบว่าไม่รู้ แต่จะไปหามาให้วันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้น เธอเล่าเรื่องราวของขนมจีนได้ละเอียดจนน่าทึ่ง นั่นทำให้ลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด แค่เพราะความจริงใจที่บอกว่าไม่รู้ แล้วหาคำตอบมาให้ ในวงการธุรกิจ บริษัทหนึ่งที่ชื่อว่าพาทาโกเนีย เคยยอมรับว่าไม่รู้ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากบางวัตถุดิบของตัวเอง และประกาศต่อสาธารณะว่าจะหาทางศึกษาและแก้ไขให้ดีที่สุด ผลลัพธ์คือ แบรนด์กลับได้รับความเชื่อถือเพิ่มขึ้น แม้จะยอมรับข้อผิดพลาด เพราะความไม่รู้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือจุดเริ่มของความจริงใจในการพัฒนา ในเหตุการณ์ร่วมสมัย ช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดใหม่ๆ หน่วยงานระดับประเทศหลายแห่ง ที่กล้ายอมรับว่าไม่รู้บางเรื่อง และหาผู้เชี่ยวชาญมาร่วมมือ กลับมีประสิทธิภาพในการจัดการมากกว่า หน่วยงานที่แกล้งทำเป็นรู้ทุกอย่าง ถ้าเรายึดมั่นว่าต้องรู้ เราจะไม่เรียนรู้ แต่ถ้าเรากล้ายอมรับว่าไม่รู้ เราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเดินเข้าสู่คำถาม และสร้างการเติบโตที่มั่นคง จากพื้นฐานที่แท้จริง การยอมรับความไม่รู้ไม่ได้ทำให้คุณดูแย่ แต่มันทำให้คุณดูจริง และไม่ว่าใครก็ใช้หลักการนี้ได้ ตั้งแต่คนในตลาดไปจนถึงผู้บริหารระดับสูง เพราะจุดเริ่มต้นของทุกคำถาม คือการกล้าพูดว่า ฉันไม่รู้ แล้วออกเดินทางเพื่อหาคำตอบนั้นด้วยความตั้งใจ
อย่างที่ สาม คือ definition หรือคำจำกัดความ
มาถึงจุดนี้หลายคนอาจเริ่มเห็นแล้วว่า การตั้งคำถามไม่ใช่แค่เรื่องของความอยากรู้ แต่คือศิลปะของการขุดรากลึกลงไปในสิ่งที่เราคิดว่าเข้าใจแล้ว หนึ่งในกระบวนการที่โสเครตีสใช้ จนทำให้คนฟังสะดุดและเริ่มฉุกคิด คือการขอให้คู่สนทนา นิยามคำที่เขาใช้ เช่น ถ้ามีใครบอกว่า ความยุติธรรมคือสิ่งสำคัญ โสเครตีสจะไม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยทันที แต่จะถามกลับว่า แล้วความยุติธรรมคืออะไร เหตุการณ์คล้ายๆ แบบนี้เคยเกิดขึ้นในทีมพัฒนาโปรแกรมของบริษัทหนึ่งในกรุงเทพ พนักงานหลายคนถกเถียงกันเรื่องจะให้ ยู เอ็กซ์ ของแอปใช้ง่ายแค่ไหน แต่ไม่มีใครอธิบายได้ว่าใช้ง่ายคืออะไร บางคนหมายถึงเมนูไม่เยอะ บางคนหมายถึงเร็ว บางคนหมายถึงสีต้องสบายตา พอหัวหน้าทีมให้ทุกคนลองเขียนคำจำกัดความของคำนี้ ผลคือทุกคนเริ่มเข้าใจตรงกันมากขึ้น และสามารถออกแบบได้ตรงจุดภายในเวลาไม่กี่วัน นี่คือพลังของคำจำกัดความ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าคำที่พูดถึงหมายถึงอะไร เราก็จะใช้คำเดียวกัน แต่เข้าใจต่างกัน และนี่คือที่มาของความขัดแย้งเงียบๆ ที่ทำลายหลายทีม หลายความสัมพันธ์ และหลายองค์กร ในประวัติศาสตร์ร่วมสมัย มีกรณีการถกเถียงเรื่องประชาธิปไตยในหลายประเทศ ซึ่งแต่ละฝ่ายอ้างว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงคืออะไร จนทำให้เกิดการแตกแยกมากมาย ทั้งที่หากลองย้อนกลับไปถามว่าประชาธิปไตยคืออะไร โดยไม่อิงอารมณ์หรืออุดมการณ์ เราอาจพบว่าทุกฝ่ายมีภาพในใจที่ไม่ตรงกันตั้งแต่แรก มีตัวอย่างไวรัลในโซเชียลมีเดียเมื่อไม่นานนี้ ที่เด็กมัธยมถามครูว่า ความกตัญญูหมายถึงการเชื่อฟังทุกอย่างหรือเปล่า เพราะพ่อแม่บางคนใช้คำนี้เป็นข้ออ้างในการควบคุมลูก ครูกลับนิ่งคิดและตอบว่าไม่เคยคิดลึกขนาดนี้ จนทั้งห้องต้องหยุดเงียบ นี่แหละคือพลังของการถามถึงคำจำกัดความ เพราะมันไม่ใช่แค่การเข้าใจภาษา แต่คือการเข้าใจรากของความเชื่อและการกระทำ การขอคำจำกัดความไม่ได้ทำให้คุณดูขัดจังหวะหรือขี้สงสัยเกินเหตุ แต่คือทักษะของคนที่ต้องการทำให้บทสนทนาแม่นยำ เป็นจริง และมีคุณภาพมากขึ้น มันคือจุดเริ่มของการทำให้คำพูดกลายเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่แค่เสียงลอยๆ ในอากาศ อย่างที่ สี่ คือ examination หรือการตรวจสอบ เมื่อได้คำจำกัดความแล้ว สิ่งที่โสเครตีสทำต่อไม่ใช่การยอมรับทันที แต่คือการเริ่มตรวจสอบความหมายเหล่านั้น ว่ามีความสอดคล้องกันหรือไม่ สมเหตุสมผลไหม และนำไปใช้ในชีวิตจริงได้หรือเปล่า เหมือนกับคนที่บอกว่า ความกล้าคือการไม่กลัว แต่ถ้าเราลองถามต่อว่า แล้วคนที่กลัวแต่ยังทำอยู่ ถือว่ากล้าหรือไม่คำจำกัดความนั้นก็จะเริ่มสั่นคลอน เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับเจน พนักงานฝ่ายบุคคลของบริษัทแห่งหนึ่ง เธอมีหน้าที่จัดการสัมภาษณ์พนักงานใหม่ เจนเคยเชื่อว่า คนเก่งคือคนที่มีประสบการณ์เยอะ แต่พอได้ลองตั้งคำถามกลับไปว่า คนที่มีประสบการณ์เยอะ แต่ไม่เคยปรับตัว หรือไม่เคยทำให้ทีมดีขึ้น ถือว่าเก่งไหม เธอก็เริ่มมองนิยามของคำว่า คนเก่งใหม่หมด ทั้งการรับคน การประเมินผล และการวางแผนพัฒนาคนของทั้งแผนกก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การตรวจสอบเป็นช่วงที่ยาก เพราะต้องเผชิญหน้ากับความเป็นไปได้ที่ว่า สิ่งที่เรายึดถือมาอาจไม่จริงเสมอไป เหมือนที่นักข่าวหลายสำนักต้องกลับไปทบทวนข่าวเดิมๆของตัวเอง หลังจากพบว่ามีข้อเท็จจริงบางอย่างถูกนำเสนอผิดเพี้ยน เพราะไม่ได้ตรวจสอบเพียงพอ หนึ่งในกรณีจากต่างประเทศที่สะเทือนวงการข่าว คือกรณีของรายงานสถานการณ์ในซีเรีย ที่มีการนำเสนอว่าเกิดการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามเพียงฝ่ายเดียว แต่เมื่อมีนักข่าวอิสระเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติม พบว่ามีหลายมุมที่ถูกละเลย และทำให้สังคมเข้าใจผิดไปมาก การตรวจสอบในภายหลังทำให้ต้องเขียนรายงานแก้ไขออกมาใหม่ทั้งหมด และเปลี่ยนวิธีทำข่าวของสำนักนั้นไปเลย นี่คือสิ่งที่การตรวจสอบจะนำมา มันไม่ง่าย มันอาจทำให้เราต้องทบทวนตัวเอง แต่ถ้าเราไม่กลัวที่จะตรวจสอบ ความเข้าใจของเราจะลึกขึ้น แล้วเราจะตัดสินอะไรได้อย่างแม่นยำกว่าคนที่ยึดแต่ความเชื่อเดิม โดยไม่กล้าตั้งคำถามกับมันเลย
อย่างที่ ห้า คือ analogy examples and contradiction หรือการเปรียบเทียบ ตัวอย่าง และข้อขัดแย้ง เมื่อเราผ่านการนิยามคำและตรวจสอบความหมายแล้ว กระบวนการคิดแบบโสเครตีสจะพาเราเข้าสู่ขั้นที่ลึกและคมกว่านั้น นั่นคือการเปรียบเทียบกับสิ่งอื่น การยกตัวอย่างจริง และการชี้ให้เห็นข้อขัดแย้งในสิ่งที่คู่สนทนาเชื่อถือ วิธีนี้ทำให้สิ่งที่ดูเหมือนสมเหตุสมผล กลับเริ่มมีรอยร้าว และเปิดโอกาสให้เกิดมุมมองใหม่ที่ลึกขึ้น เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในห้องประชุมของบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งน่าสนใจมาก ทีมผู้บริหารกำลังจะตัดสินใจออกแอปเวอร์ชันใหม่ โดยใช้แนวคิดว่า ถ้าแอปทำงานได้เร็ว แปลว่าผู้ใช้จะชอบ มีคนหนึ่งในทีมยกตัวอย่างว่า จริงหรอ เพราะรถสปอร์ตเร็วมาก แต่ใช่ว่าทุกคนจะซื้อ เขายังเปรียบเทียบว่า บางทีคนอาจเลือกแอปเพราะใช้ง่าย ไม่ใช่เพราะเร็ว เหมือนที่คนเลือกจักรยานมากกว่ารถซุปเปอร์คาร์ในกรุงเทพ ซึ่งรถติดทุกวัน นั่นคือการใช้การเปรียบเทียบทำให้เห็นว่าความเร็วอาจไม่ใช่คุณค่าหลักเสมอไป ในโลกโซเชียลก็เคยมีตัวอย่างไวรัลคล้ายกัน หนุ่มคนหนึ่งโพสต์ว่า เขาเคยเชื่อว่าการเรียนมหาวิทยาลัยชื่อดัง คือทางลัดสู่ความสำเร็จ แต่พอได้ทำงานกับคนจากมหาวิทยาลัยต่างจังหวัด เขากลับพบว่า ความขยัน ความละเอียด และความรับผิดชอบต่างหากที่สำคัญกว่า นี่คือข้อขัดแย้งในความเชื่อเดิมของเขาเองที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตไปตลอด ในประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เราเคยเห็นการถกเถียงระหว่างนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดัง ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ สองพันแปด ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าการลดการใช้จ่ายภาครัฐจะช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้เร็ว แต่อีกฝ่ายยกตัวอย่างวิกฤตในยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่การตัดงบประมาณทำให้เศรษฐกิจจมลึกกว่าเดิม และเสนอให้รัฐลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้น ซึ่งสุดท้ายแนวทางหลังนี้ก็ถูกนำไปใช้ในหลายประเทศ และได้ผลดีอย่างไม่คาดคิด การเปรียบเทียบ ตัวอย่าง และข้อขัดแย้ง ไม่ได้ทำให้คนรู้สึกพ่ายแพ้ แต่มันคือวิธีทำให้เราเห็นว่า ความจริงนั้นมีหลายมิติ และไม่มีใครผูกขาดความถูกต้องตลอดไป การคิดแบบนี้คือเครื่องมือที่ทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น ลึกขึ้น และใช้ความคิดอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่ใช้อารมณ์ หรือความเคยชิน อย่างที่ หก คืออโพแรหรือสภาวะของความสับสน หรือความสงสัย สุดท้ายของกระบวนการคิดแบบโสเครตีส ไม่ใช่การชนะหรือการหาข้อสรุป แต่คือการมาถึงจุดของความสงสัยที่แท้จริง ซึ่งเป็นสภาวะที่ผู้คนเริ่มตระหนักว่า ตัวเองยังไม่เข้าใจอย่างที่คิดไว้ มันเป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ในความเป็นจริง มันคือประตูบานแรกของการเรียนรู้อย่างแท้จริง ตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมาก คือเรื่องของชายคนหนึ่งที่เคยเป็นนักลงทุนสายเทรดรายวัน เขาเคยมั่นใจว่าตนเองเข้าใจตลาดดี จนกระทั่งวันหนึ่งที่เขาขาดทุนหนัก ทั้งที่ใช้สูตรเดิมที่เคยได้ผล เขาเริ่มตั้งคำถาม และกลับไปเรียนรู้พื้นฐานการลงทุนในระยะยาว กลับไปอ่านหนังสือที่เคยมองข้าม และยอมรับว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันไม่ได้เข้าใจเลย ฉันแค่เคยโชคดี คำพูดนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเริ่มลงทุนแบบมีระบบ และกลายเป็นคนที่มั่นคงทางการเงินในระยะยาว ในองค์กรก็เคยมีตัวอย่างของผู้บริหารที่คิดว่า การมี เค พี ไอ มาก ๆ คือเครื่องมือวัดผลที่ดีที่สุด แต่เมื่อพนักงานเริ่มลาออกเป็นจำนวนมาก เขาเริ่มตั้งคำถามว่า หรือ เค พี ไอ ที่วางไว้อาจทำให้พนักงานเครียดเกินไปจนหมดแรงใจในการทำงาน การเปิดใจรับสภาวะสงสัยทำให้เขาเริ่มพูดคุยกับทีมอย่างลึกซึ้ง และเปลี่ยนรูปแบบการบริหารอย่างช้าๆ จนเกิดผลดีทั้งในด้านคนและงาน กรณีจากข่าวที่ชัดมากอีกกรณี คือเมื่ออดีตผู้บริหารเทคโนโลยีระดับโลกคนหนึ่ง ลาออกจากบริษัท และออกมาบอกว่า เขาไม่เคยเข้าใจผลกระทบของอัลกอริทึมต่อเด็กและวัยรุ่น จนกระทั่งลูกของตัวเองเริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพจิต จากการใช้โซเชียลมีเดีย สภาวะของความสงสัยที่เขาเผชิญหลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้เขาเปลี่ยนบทบาทมาเป็นนักรณรงค์เพื่อความปลอดภัยทางดิจิทัลแทน นี่แหละคือเป้าหมายสุดท้ายของการคิดแบบโสเครตีส ไม่ใช่แค่รู้เยอะหรือพูดเก่ง แต่คือการเข้าใจตัวเองว่าเรายังรู้อะไรไม่พอ และกล้าที่จะเดินหน้าต่อจากจุดนั้น เพราะสภาวะแห่งความสับสนหรือความสงสัยไม่ใช่จุดจบของความรู้ แต่คือจุดเริ่มของปัญญา
ลองคิดดูนะครับ เริ่มจากเรามีส่วนร่วมกับเรื่องนั้นแบบลึกซึ้งก่อน แล้วค่อยๆ ยอมรับว่าจริงๆ เราเองก็ยังไม่รู้มากพอ จากนั้นก็ค่อยๆ หาความหมายหรือคำนิยามที่ชัดเจน พอได้คำจำกัดความแล้วก็ต้องมาตรวจสอบกันอีกที ผ่านการเปรียบเทียบตัวอย่าง หรือหาข้อขัดแย้งมาให้เห็นภาพชัดขึ้น สุดท้ายมันจะพาเรามาถึงจุดที่เกิดความสงสัยในสิ่งที่เคยมั่นใจ เหมือนกับว่าเราได้ปลูกเมล็ดปัญญา รดน้ำด้วยคำถาม และค่อยๆ ดูแลมัน จนเติบโตขึ้นเป็นรากฐานที่แข็งแรงของการคิดอย่างมีเหตุผลนั่นเอง เส้นทางแบบนี้อาจจะไม่ได้เร็วที่สุด แต่ผมบอกเลยว่ามันมั่นคงสุดๆ แล้วก็เหมาะกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน คนทำงาน หรือใครก็ตามที่อยากเข้าใจโลกให้ลึกขึ้น ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน แค่เริ่มตั้งคำถามง่ายๆ แล้ววันหนึ่ง คุณจะไม่ได้แค่รู้มากขึ้น แต่เข้าใจมากขึ้นด้วย นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงในชีวิตเลยครับ
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ